สิ่งที่เราทำวันนี้คือการถ่าย ad ของ เอ ไอ เอส ลูกค้าต้องการความ lively ที่มองว่ามันคงจะเป็นความรู้สึกหลังจากเราชนะแล้ว หรือความรู้สึกสนุกกับมันณเวลาที่เราเล่นฟุตบอล คราวนี้เนี่ยเราจะมีผู้ชายที่ต้องถ่ายกับเราด้วย อาจจะหนึ่งหรือสองคนพี่ไม่รู้ ดังนั้นเนี่ยเราคงต้องมานั่งคิดกันว่าเราควรจะเป็นโพสแบบไหน
พี่หญิงบีบเกี่ยวกับท่าว่าเขาอยากได้แบบเหมือนเหมือนนักฟุตบอลจริงๆ เตะจริงๆ ท่าไหนที่นักบอลเขาเล่นกัน ท่าไหนที่เขาแบบรู้สึกว่าดีใจ กระโดดชนกันหรือว่าแบบเฮ้ยกอดคอกันหรืออะไรแบบเนี้ย
เล่นวอลเล่ใช่ไหมกระโดดแอสกันได้ป่ะแบบแอสแบบเนี้ยเหมือนตบมือกันอะหนึ่งสองสามยิ้มด้วย เออ อย่าฮานะมิล่า เอออาจจะแบบอาจจะแบบเอออะไรอาอา <laughs> ถ้าอยากรู้สึกว่าลูกบอลต้องไปข้างหน้าถูกไหมก็ต้องต้องชัด คิดเลยว่าแมนแมนคุยกัน ฉันเป็นผู้หญิงที่ออกกำลังกาย ฉันเป็นผู้หญิงที่ฉันเซ็กซี่ได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเซ็กซี่อ่ะคือใส่ชุดกีฬาฉันก็เซ็กซี่แล้วอ่ะ
โดด โดดได้ไหมคะ
ได้ตามสบายตามสบายหนึ่ง
เอาท่าเอาท่าที่ชนะนะคะ
สองสาม
หรือว่าเราลองนั่งไหมเปลี่ยนไม่งั้น
แต่งได้ไหมแต่งไม่ได้
ได้ไหมคะ
ต้องบิดเข้าไปอีก
ถ้างั้นทำท่าที่มันเป็น
เสียเวลานะ
อ่ะชิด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 
ไม่ต้องกระโดดสูงแค่
ปล่อยนะ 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 ปล่อยนะ
ถ่ายตัวเองไหม
อย่ากลัวนะ
โดนตากล้องด่าด้วยโดนพี่ใหญ่ด่าด้วยเหมือนแบบถ่ายกันเองไหม
ฟังหน่อยดิฟังฟัง ชิดเข้าไปหน่อยนึงอย่าชิดขึ้นมาเยอะเออโอเคอ่ะคราวนี้จะโพสโพสบายหนึ่งสองสามมา
ก็ไม่รู้ว่ามาสนามฟุตบอลทำไม ถ้าจะถ่ายแคบขนาดนั้น เอาตะข่ายมากลางที่บ้านแล้วถ่ายก็ได้มั้ง คือแคบมาก แคบจนแบบจะสิงกันได้อยู่แล้วอะ
มาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดีกว่า Take off your clothes ไอ้เสื้อเปียกให้เสื้อเปียกอยู่ที่เสื้อต่ำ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 
นะ อะไรนะ แล้วหนูก็งงมากตอนที่อยู่ๆพี่ใหญ่ก็ให้นายแบบถอดเสื้อ ถอดกางเกงด้วย แล้วก็ฉีดน้ำ ไม่เขินอ่ะหนู ไม่รู้หนูเฉยๆอ่ะ
เบลกับฝรั่งยังไงยังไง
ยังไง เบลกับฝรั่งยังไง
น้องเบลกับนายแบบอะโอ้โหย นะนึกว่าจะเป็นแฟนกันแล้วค่ะ
ตอนนี้ถึงเวลาที่ mentor ของเราจะเข้าไปนะครับ mentor หญิงครับ
พี่อัดช่วยหน่อยค่ะ พยายามคนข้างๆเนี่ยอยู่ให้เป็นตัวยูแล้วก็ ยิ้มกับกล้องนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยน่ารัก
คราวนี้พี่หญิงขอ นิ่งๆเลยนะ pose นิ่งๆสวยๆเซ็กซี่พอ ถือบอลนี้ถือให้เป็นนักกีฬานะ football player นะทีนี้พี่ขอนิ่งๆหนึ่งมองกล้อง หนึ่งสองสาม คราวนี้ลองโยนบอลพร้อมกันนะโยนไปข้างหน้าข้างหน้าแต่ให้โด่งสูงๆนะแล้วทุกคนแบบยิ้มกับบอลเหมือนแบบไปแล้วยิ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะหนึ่งสองสาม
หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาสำหรับทีมหญิงนะครับ สุดยอดครับ
คือทีมหญิงก็ไม่เลวร้ายนะ
พอสองคนที่สูงที่สุดที่ร่างใหญ่ที่สุดมาอยู่ริมเนี่ย มันจะบังทุกคนที่อยู่ตรงกลางเลยเพราะฉะนั้นคนที่อ้วนที่สุดควรจะอยู่กลางเพื่อคนสองข้างนี่จะจะได้ช่วยปิดความใหญ่ของเขา
สำหรับหญิงไม่ได้รู้สึกว่าพลาดหรือผิดอะไรนะคะ
พลอยชอบทีมพี่เกดมากกว่า
เก่งกับเฮงไม่เหมือนกันนะ คนเก่งแพ้เฮงมีเยอะนะ